สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องของความรู้คู่ความเชื่อและก็ความชอบนะคะ มีคลิปทางจิตวิทยาดีๆนะคะ ที่อาจารย์ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ มีคลิปพากินพาเที่ยว <laughs> พาวิ่งนะคะ ตรงนี้สนใจก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะคะสำหรับความนี้เป็นช่วงของความเชื่อนะคะ เป็นการดูดวงความรักนะคะ ให้กับคนโสด ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ อันนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็จะแบ่งตาม หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ อาจารย์จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วย เพราะฉะนั้นดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ <laughs> ใครที่ลัคนาสถิตในราศีพฤษภแบบไทยดูได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ เป็นดวงความรักคนโสดชาวราศีพฤษภแบบรวมๆนะคะ ไม่สามารถฟันธงได้นะคะ อย่าถามมาว่าหนูจะคู่กับคนนั้นคนนี้ได้ไหมนะคะ ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปฟันธงนะคะ กับดวงส่วนตัวของใครถ้าเราไม่ได้ดูได้นะ ตรงนั้นอันตรายนะคะ ทีนี้เดี๋ยว <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะว่าสำหรับในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ จะเป็นยังไงนะคะสำหรับดวงแบบละเอียดนะคะ อาจารย์จะดูให้เดือนละครั้งนะ ส่วนดวงทั่วไปงานเงินความรักนะคะ อันนี้จะมีให้ครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำไม่ทันนะ <laughs> ขออภัยนะ ว้าว พลังงานความรักนะคะ ของคนโสดชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมคุณได้ The Star ค่ะ The Star ดูมีความหวังนะคะ มีความโดดเด่นนะคะ เป็นความรักที่น่าลุ้นจังเลยอะนะคะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ในพลังงานความรักของคนโสดที่ได้ The Star ตรงนี้นะคะ เมื่อดวงดาวแห่งความหวังได้ปรากฏขึ้นนะ อาจารย์คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรักเข้ามาให้กับคนโสดชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คพลังงานความโสดก่อนนะคะ พอจะเช็คพลังงานความโสด ไพ่ก็กระเด้งออกมา1ใบนะคะ ขอดูก่อนนะคะ พลังงานความโสด มี ราชาถ้วยค่ะ ขอดู3ใบนะคะ 3ไม้เท้า ขอดูอีก1ใบค่ะ 1เหรียญนะคะ พลังงานความโสดของชาวราศีพฤษภนะ อาจารย์รู้สึกว่า คนโสดเนี่ยคุณดูมีความพร้อมมากๆนะคะ คุณเป็นราชาหรือราชินีถ้วย คุณมีความ อาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมที่คุณค่อนข้างมีความอ่อนไหวในเรื่องของอารมณ์นะคะ มีอารมณ์แบบ เหงาเหงาเศร้าๆ มีความฝัน มีความคิดถึงเรื่องราวในอนาคตของคุณหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ หรือคนโสดบางคนอาจจะโสดมานานแล้วนะคะ ตรงนี้ บางคนอาจจะ 2-3 ปีขึ้นไปแล้วเริ่มมองแล้ว จะมีใครเข้ามาไหมนะ จะมีโชค มีปาฏิหาริย์อะไรในเรื่องของความรักเข้ามาบ้างนะคะ 1เหรียญอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อาจจะเจอใครที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝันนะคะ หรือตรงนี้เขาอาจจะ มีให้ของขวัญนะคะ ของขวัญของรางวัลหรืออะไรบางอย่างเป็นของแทนใจก็ได้นะคะ เมื่อเจอกันแล้วก็แบบมีความถูกใจซึ่งกันและกันนะคะ ขออภัยนะคะ อยู่ดีเสียงหายอีกแล้วนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะเสียงขาดขาดหายๆนะคะ เสียงไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะยังไงต่อนะ ความรักของคนโสด โสดพร้อมมากนะตรงนี้บางคนโสดแบบ โสดจริงๆ คือโสดแบบไม่ได้มีคนคุยอะนะคะ หรือบางคนนะคะ โสดอาจจะคิดถึงคนรักเก่าที่อยู่ห่างกันน่ะ อยู่ จากกันไกลตอนนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หลายอย่าง หรือว่าคนโสดบางคนคิดฝันถึงอนาคตนะคะ ว่าจะได้พบเจอกับใครสักคนที่แบบเหมือนเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักเป็นรักแท้ของเรานะคะ ยังมีความฝันมีความหวังอยู่นะคะ คนโสดนะ ยังไม่ถอดใจนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มี The Tower ขึ้นมานะคะ มี5ถ้วย อาจารย์ควรจะนานๆหน่อยนะคะ 5ถ้วย แล้วก็มี1ถ้วยค่ะ ขอดูต่ออีก3ใบนะคะ 8เหรียญนะคะ 9ไม้เท้า และเด็กถือดาบค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เหมือนกับว่าชาวโสดนะคะ ราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักมา หลายครั้งแล้วก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยความรักครั้งก่อนมันจบแบบกระทันหัน จบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จบแบบว่ามันแบบ มีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นความขมขื่น แล้วก็บางคนยังยึดติดกับอดีตจนถึงทุกวันนี้ นะคะ ยังเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นที่ความรักของคุณเนี่ยจบไปแบบกระทันหันแบบบางคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ทันตั้งตัวนะ อยู่ดีๆก็มีเหตุร้ายๆเข้ามาทำให้คุณต้องจบกับความสัมพันธ์กับคู่ของคุณคนรักของคุณไปอย่างกระทันหันนะ แต่ว่าในเดือนมีนาคมนะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีข่าวดีมันมีปาฏิหาริย์มีพลังของ The Star เข้ามาจริงๆนะคะ พลังงานความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะ มีหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นค่ะหนึ่งถ้วยอาจจะเป็นความรักแบบรักแรกพบเลยนะคะ เป็นความรักที่เจอกันแล้วเหมือนกับคนในฝันน่ะ เขาหลุดออกมาจากความฝันของคุณก็ได้นะคะ หรือบางทีคุณเจอใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างประหลาดนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคู่กันมาแต่ชาติปางไหน เป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะความรักที่ถูกตาต้องใจแล้วก็แบบ เหมือนละสายตาจากเขาไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่า มันมีเซนส์บางอย่างที่บอกว่าคนคนนี้ คือเนื้อคู่ของเรานะ ความหมายของหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ มันทำให้ใจของคุณฟูขึ้นมาเลยนะคะ หรือว่ามีอารมณ์แบบสดใสร่าเริง มองโลกเป็นสีชมพูแบบเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเจอแต่เขา คิดถึงแต่เขา เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อานุภาพของความรักนะ อ่ะ การได้เจอกันของความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ มีทั้ง ดีแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเป็นลักษณะของ8เหรียญ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้ไหม อาจารย์รู้สึกว่ามันพัฒนาได้แต่ก้าวไม้เท้าเข้ามานะคะ มันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่อาจจะขัดขวางกับการพัฒนาความรักของคุณ อาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ อุปสรรคอะไร ก้าวไม้เท้ามันคืออุปสรรคอะไรคะ Temperance เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านไหนอะไรนะคะ ขอดูเพิ่ม มีอัศวินเหรียญเข้ามา มี Empress เข้ามานะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ การที่เขาคนนี้จะได้มาพบกับคุณเนี่ย ถามว่าเขาดูโอเคไหม เขาเป็นอัศวินเหรียญนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นนักธุรกิจ หรือว่าเป็นคนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานอะ สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็น่าจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับอัศวินเหรียญของเราตรงนี้ เมื่อมาคู่กับคุณนะคะ คุณเป็น Empress นะคะ คุณเป็นราชินีนะคะ เขาอาจจะดูอ่อนวัยกับคุณสักนิดนึงนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นอายุอ่อนกว่า หรือว่า อายุเท่ากันแต่หน้าตาดูอ่อนวัยกว่า <laughs> นะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า คุณน่ะเป็นหัวหน้าเขาเป็นลูกน้องนะคะ Empress กับ อัศวิน เหรียญคนนี้นะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคในแง่ของ ความคิดหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันมีทิฏฐิมานะ กับกันและกันตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ขอตามต่อสิ ขอดูต่อนะคะ สองถ้วย มีทิฏฐิมานะแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยคุณสองคนก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมีหนึ่งถ้วยแล้วยังมีสองถ้วยด้วย นะ ขอดูหน่อยนะคะว่าอัศวินเหรียญคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนนะ อัศวินเหรียญคนนี้นะคะเป็นใครมาจากไหน มีหนึ่งดาบนะคะ มีราชินีดาบค่ะWheel of Fortune นะคะเหมือนกับว่าคนที่เป็นอัศวินเหรียญคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของการงานเป็นลูกค้าหรือมาติดต่อธุรกิจหรือได้ทำงานร่วมกันอะไรก็ได้นะคะอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่เขาต้องมุ่งตรงมาแล้วก็ได้มาร่วมงานกับคุณนะคะตรงนี้หรืออาจจะถูกส่งตัวมาก็ได้นะคะหนึ่งดาบถูกส่งตัวมาจากผู้มีอำนาจแล้วส่งมาแล้วมาเจอคุณแล้วมาทำโปรเจกต์ทำงานอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะหนึ่งดาบเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน นะแล้วที่มาเนี่ยดูสิอะไรส่งมา <laughs> Wheel of Fortune ค่ะเป็น ปาฏิหาริย์นะคะอาจารย์รู้สึกว่าสำหรับราชาเหรียญคนนี้นะคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คนที่แบบถูกส่งมาโดยตรงอาจจะเป็นคนอื่นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยติดขัดแล้วเขาต้องมาแทนก็ได้นะคะเลยกลายเป็นว่าบุพเพอาละวาดแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ บุพเพอาละวาดส่งเขาให้มาเจอคุณนะคะเห็นไหมปาฏิหาริย์ของดวงดาวเดอะสตาร์นะคะเอาแล้ว <laughs> นะคะเอาแล้วนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคุณกำลังถูกความรัก ไล่ล่าอยู่หรือเปล่านะ อ่ะมาดูความเป็นตัวคุณนะในตรงนี้คุณเป็นอัศวินถ้วยเอ้ยเป็นราชาถ้วยตรงนี้คุณเป็น Empress นะคะอาจารย์รู้สึกว่าคุณน่ะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะอาจจะเรื่องการเรียนหรือหน้าที่การงานหรืออะไรตรงนี้คุณปรับตัวได้คุณชินกับ ชีวิตโสดนะแล้วคุณก็อาจจะประสบความสำเร็จในการเรียนในการทำงานแล้วนะคะหรือได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะตรงนี้คุณก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภที่โสดนะคุณก็สร้างชีวิตมาในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ อ่ะขอดูต่อนะ คุณสองคนก็รักกันนะทั้งหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็นแบบรักแรกพบเลยนะคะแต่มันก็จะมีสองถ้วยตามมาอีกนะคะรักกันแล้วก็เริ่มเรียนรู้กันทำความเข้าใจกันปรับตัวเข้าหากันตรงนี้นะคะทั้งหนึ่งถ้วยและสองถ้วย เหตุการณ์จะเป็นยังไงขอตามต่อนะคะความรักในครั้งนี้เดือนมีนาคมจะเป็นมีนาพาโชคเรื่องความรักของชาวโสดราศีพฤษภหรือเปล่า The Moon มันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ขอดูก่อนว่า The Moon หมายถึงอะไรเอ่ย ขอ clarify The Moon นิดนึงนะคะ ขอ clarify The Moon ก่อนนะ มี4ดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องของระยะเวลาอะไรบางอย่างเข้ามากั้นกลางระหว่างการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันนะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วเสร็จงานปิดจ็อบหรืออะไรเนี่ย คือมันต้องห่างกันหรือไม่ค่อยได้เจอกันนะ 4ดาบอะนะคะ มันมีช่วงของการเว้นระยะห่างตรงนี้ด้วยอะขอดูต่อนะคะ แล้วจะยังไงต่อดี หรือว่าคนคนนี้คือคนที่คุณอาจจะเคยเจอแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วตอนนี้ห่างกันอยู่แล้วคุณคิดถึงเขาอยู่นะ เป็นคนที่อยู่ในใจของคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะ แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคอะไรทำให้ห่างหายไปจากกันหรือเปล่า อ่ะ ขอดูต่อดีกว่านะคะ หรือว่าเพิ่งจะพบในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้ ขอตามเรื่องต่อก่อนนะ มีเดทขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่คุณหมดหวังไปแล้วกับเขาก็ได้นะคะ ตอนนั้นน่ะ มันอาจจะไม่มีโอกาสพัฒนากันในช่วงนั้นนะ ด้วยระยะทาง ด้วยเรื่องของเวลา เรื่องของความห่างไกลหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่ณตอนนี้นะคะ มันเป็นการจบเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะนั้น The Star เป็นดวงดาวแห่งความหวังนะ เป็นไปได้นะคะ ที่จะเป็นจบไปแล้ว แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อ่ะ ขอดูต่อนะ บางคู่ก็คือเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะคะ เพิ่งเคยเจอกันไง Judgment <laughs> เป็นพรหมลิขิตของคุณนะคะ เป็นโชคชะตาของคุณจริงๆ ถ้าใครโดยเฉพาะใครอ่ะที่เคยจบไปแล้วแล้วเขากลับมาอีกนะ อาจารย์ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นบุพเพสันนิวาสของคุณสองคนแล้วล่ะ ที่จะถูกส่งกลับมานะคะ เป็นเหมือน Wheel of Fortune ที่เราได้ไปเห็นไหมคะ แล้วก็ Judgment เรื่องของโชคชะตาตรงนี้นะ ขอดูต่อนะคะ นะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนถ้าได้กลับมาเจอกัน หรือว่าในเดือนนี้คุณได้พบกับใครลักษณะแบบนี้นะ น่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วหรือเปล่านะ มีทั้ง Wheel of Fortune แล้วก็มีทั้ง Judgment มีทั้ง1ถ้วยอีกนะคะ มีทั้ง The Star อีกนะ ปาฏิหาริย์ของความรักนะ อาจารย์ว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วนะคะ ว้าย บอกแล้วว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญ Lovers นะคะ คุณสองคนน่าจะเป็นคนที่แบบเหมือนฟ้าลิขิตมานะ ให้เกิดมาเพื่อคู่กันนะ คนที่คุณจะได้เจอตรงนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ ต้องดูด้วยนะคะ ไม่สามารถจะตรงทั้งหมด 100% นะคะ เพราะนั้นดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะ ขอดูต่ออีกนิดนึง Justice ค่ะ มี Lover นะคะ มี Justice มี Chariot นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่อาจารย์ได้ดูมาตั้งแต่ต้นนะคะ มันมีเรื่องของระยะทาง มันมีเรื่องของระยะเวลานะคะ แถมมี Lover Justice แล้วก็มี Chariot คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อยู่ต่างประเทศนะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณก็ได้ นะ ตรงนี้ หรือว่าเขาอาจจะเพิ่ง เดทตรงนี้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เพิ่งไปหย่าขาดนะ มี Justice ปรากฏขึ้น เขาหรือคุณอาจจะเพิ่งหย่าขาดจากคู่ แล้วก็จะได้มาLover ก็คือมาลงเอยในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน นะคะ ขอลุ้นต่ออีกนิดนึงนะคะ ขอลุ้นต่ออีกนิดนึงนะ 6ถ้วย มีแนวโน้มของเป็นความรักครั้งเก่าอะนะคะ แล้วกลับมา ต่อกันใหม่ ต่อกันติดอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเป็นรักครั้งใหม่เลยนะคะ ก็เป็นลักษณะเหมือน เป็นความรักที่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรืออายุต่างกันนะคะ ตรงนี้นะ 6ถ้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคะ ให้ความรักออกกันหมดแล้วนะคะ ทั้ง Lover ทั้ง6ถ้วย การกลับมาคราวนี้ของเขานะคะ เขาจะกลับมาแบบ เป็นคนที่แสนดีสำหรับคุณน่ะ โดยเฉพาะถ้าใครที่เคยเลิกลาเคยห่างกันไปนะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วนะคะ 6ถ้วย เขารู้ดีว่าไม่มีใครที่จะแทนที่คุณในใจเขาได้ หรือถ้าคุณกับเขาเพิ่งเจอกันนะคะ 1ถ้วยตรงนี้และ6ถ้วย เขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ รักแรกพบแล้วอยากเจอคุณมากๆนะคะ มันทรมานมากๆที่แบบว่าได้คุยกันโดยที่ไม่ได้เห็นหน้าหรืออะไรตรงนี้นะคะ เขาอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรืออาจจะต่างชาติต่างศาสนาหรืออายุแตกต่างกันมากๆนะคะ แต่ตรงเนี้ยเขาคิดถึงคุณแล้วก็หลงรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ ขอดูซิแล้วเขาจะทำยังไง เขาจะมาหานะคะ เขาอยากจะมาหาคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะ นะมีไพ่ใบแรกก็เป็นพลังงานของความคิดถึงระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ อ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ โอ้ยไพ่ความรักออกหมดกองจริงนะคะ3ถ้วยอ่ะ อาจารย์ว่าเขาอ่ะน่าจะได้มาหาคุณนะ3ถ้วยกลับมาคบกันแบบมีความสุขมีความหวานชื่นในความรักครั้งนี้นะคะ เขาเข้าใจเขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ คุณก็เป็นทั้ง2ถ้วยนะคะ เป็นทั้ง3ถ้วยอ่ะพร้อมที่จะปรับความเข้าใจ พร้อมที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะแบบเหมือนจับมือกันเดินก้าวไปตรงนี้แล้วนะคะ ความรักมันแน่นอกเหลือเกิน <laughs> อ่ะยังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อ ลัคนาราศีพฤษภ The World โอเค อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เป็นอย่างที่แบบเหมือนเซนส์อาจารย์บอกก็คืออาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับ คนต่างชาติต่างภาษาจริงๆ แล้วคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่ บางคนเนี่ย คนรักของคุณนะคะ มีทั้ง Chariot นะ มีทั้งอัศวินถ้วยนะคะ เขากำลังรักคุณ in love กับคุณมากๆ อยากมาหานะคะ อยากจริงจังกับคุณ อยากพาคุณไปเที่ยวประเทศเขา หรืออยากทำแบบมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้ไปอยู่กับเขาไปสร้างโลกใบใหม่ด้วยกัน ที่ต่างประเทศก็ได้ นะคะ ทำไมมันแบบ <laughs> จบแบบว่าแสนหวานแสน โรแมนติกแบบนี้คะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ คุณมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจริงๆนะ แล้วก็ อาจจะเป็นคู่ของคุณเป็นพรหมลิขิตของคุณนะคะ ออกมาทั้ง Judgment ทั้ง Wheel of Fortune นะคะ ทั้ง Temperance ชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังจะถึงจุดที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะ Temperance คือการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ คุณอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปอยู่ด้วยกันกับเขาในที่ที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเหลือตรงนี้ นะคะ บางคนอาจจะข้ามจังหวัดข้ามภาคเหนือไปภาคใต้นะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาดูซิว่าความรักของคุณตรงนี้นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีอะไรหรือเกิดวันไหนนะคะ ลองดูซิพลังงานของ วันเกิดไหนราศีอะไรจะขึ้นมาบ้างนะคะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ แคนเซอร์ธาตุน้ำค่ะ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วีนัส เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เป็นคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ทาอุรัส ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันธาตุดิน เป็นคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ทั้ง3ราศีก็คือ ลัคนาราศี เมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ ขอดูต่อนะ ราศีเมษนะคะ อริส ธาตุลมนะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ ขออีกหนึ่งใบพอนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวม นะคะ Sagittarius นะคะ ลัคนาราศีธนูธาตุไฟนะคะ ซ้ำมาอาจารย์ขอไฟออกแล้วนะคะ ขอต่ออีกใบหนึ่ง ธาตุน้ำนะคะ Scorpio ลัคนาราศีพิจิกค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องด้วยกันกับตัวคุณนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นพลังงานความรักให้ซินะคะ ความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคุณกับเขา Entrapment <laughs> ตกอยู่ในบ่วงเสน่หานะคะ ติดกับดักหลงรักหัวปักหัวปั๊มจริงๆนะคะ โถ น่าสงสาร How teachable are you นะ <laughs> เขารู้สึกว่าคุณน่ารักนะคะ อ่อนโยน ดูว่านอนสอนง่ายอะนะคะ เอ็นดูอยากมาหานะคะ คิดถึงมากๆนะคะ ไปออดอ้อนอะไรเขาไว้หรือเปล่า อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ แม้แต่พลังงานความรักก็ยังมุ้งมิ้งนะ Courage นะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะจู่โจมหรือว่าบางคู่เนี่ยอาจจะพบกันคบกันไม่นานก็แบบบอกรักกันแล้วนะคะ หรือคบกันไม่นานอาจจะขอแต่งงานกันแล้วนะ Courage ตัวนี้นะคะ บางทีอาจจะจู่โจมว่าเขากล้าหาญเขามุ่งมั่นกับความรักตรงนี้บ้างมากๆเลยนะคะ โอ้โห ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณกำลังถูกความรักไล่ล่าจริงๆนะตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอดูคุณก็ต้องกล้าๆหน่อยนะ ต้องกล้าตัดสินใจนะคะตรงนี้ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเขาก็มาดีมาด้วยความรักความจริงใจกับคุณนะ แต่ตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวม เพราะนั้นต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสไปด้วยนะ อ่ะ ขอดูไพ่ของ Lomas Angel สิคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ว้าย เขาอยากมาขอคุณแต่งงานจริงด้วยอะ wedding อะนะคะ จะได้แต่งงานแล้วอะ ชาวลัคนาราศีพฤษภโสดๆ หล่อๆ สวยๆ รวยๆ มานานแล้วนะคะ Happy time นะ Make the effort นะคะ เขาอยากรู้ผลเร็วๆอะนะคะ ว่าคุณจะตอบ say yes กับเขาหรือเปล่านะคะ เขาอยากให้คุณอยู่ด้วยไปเลยเร็วๆนะคะ ในเรื่องความรักรู้สึกเขาจะใจร้อนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะ ตรงนี้ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะ ขอบคุณทุกๆการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อีกหนึ่ง ว้าย หวานมดขึ้นโต๊ะอาจารย์แล้วนะคะ ฮันนีมูน อยากแต่งงานอยากพาไปฮันนีมูนแล้วนะคะ โควิดผ่อนคลายฉีดวัคซีนพาคุณไปเที่ยวรอบโลกหรือเปล่า นะ ว้าวว้าวเลยนะคะ ตรงนี้ เอาไปเลย 5 ดาว นะค่ะ ตรงนี้ก็ ขอให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่พบรักนะคะกับคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้สมหวังในความรักนะคะเจอคนที่จริงใจไม่จริงโจ้กับเรานะคะแล้วก็คิดดีๆพิจารณาดีๆด้วยนะคะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะเพราะฉะนั้นเคส by เคสคุณต้องพิจารณาให้ลึกซึ้งให้ละเอียดเช็คข้อมูลให้ดี นะคะ ดูอย่างมีวิจารณญาณนะตรงนี้แต่อาจารย์รู้สึกว่าโดยพลังงานโดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยกำลังถูกจู่โจมถูกไล่ล่าจากความรักจริงๆนะคะก็ขอให้เป็นคนดีที่มาไล่ล่าเราในเรื่องความรักนะคนโสดทั้งหลายนะคะหรือบางคนโสดแบบมีคนคุยหรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกับคุณแล้วห่างหายไปแล้วได้กลับมาจูนกันใหม่กลับมาคุยกันใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะคนโสดนะต่อไปจะได้ไม่เหงาแล้วนะคะตรงนี้นะดีใจด้วยนะคะโสด in love ชาวพฤษภของเราแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ